สวัสดีครับ วันนี้ลีวายและ
ไททัส
จะมารีวิวแซลมอนซอสไข่ปลาที่ร้านฟูจิครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลย ว้าว อืม
อ่าอ่าอ่า
อร่อยมากเลยครับ
อ่า
หอมกลิ่นซอสไข่ปลา ทำจากแซลมอนคุณภาพดี แอสพารากัสก็สดมากๆเลยครับ อืม ชอบมากอร่อยจริงๆครับ อืม ซอสไข่ปลาก็ อร่อย อร่อยมากเลยครับ ต่อไปลีวายและ
ไป ไททัส
จะมารีวิว
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ
เจาะเข้าไป
ว้าว น่ากินมากเลยครับอืม
นี่ฮะอ้าว
หอมซีอิ๊วทำจากแซลมอนคุณภาพดีมากเลยครับ อร่อย นุ่มมากครับ กินกับกินกับ สลัดก็เข้ากันนะครับ อืม
อ้ำ
นี่ครับกินมะเขือกินกับมะเขือเทศก็เข้ากัน อ่า อืม
อ่า
สลัดก็เข้ากัน อืม อร่อยมากเลยครับ
กลับไปกินหนังปลาเลยยูฮู
อ้าว อืม อร่อยมากเลยครับ ครับนี่นะครับ กินผักแกล้มก็ดีนะครับอ้าว เมนูต่อไปนะครับก็คือสลัดอะโวคาโด
เมนูต่อไป
นี่นะครับ เดี๋ยวจะราดน้ำสลัดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับน้ำสลัด อืม ราดทั่วๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลย อึ๊บ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลย อ้าว อร่อยมากๆเลยครับ นี่นะครับอะโวคาโดก็จะเป็นแบบนี้เลย อืม อร่อยมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ลีวายและไททัสได้มาอยู่ที่ร้านสเวนเซ่นนะครับ วันนี้ลีวายและไททัสมีหลายอย่างที่จะมารีวิวเลย อย่างแรกนะครับที่จะมารีวิวก็คือเกาะมหาสมบัติของเรานั่นเอง มันคือวานิลาโฟสนะครับนี่ครับ จะลงไปเลย ปึ๊บ
โคลาล้วนๆ อร่อย
ขึ้นจมูก ล้นด้วยเลยครับ เข้ากันมากเลยค่ะเป็นการเข้ากันของวานิลาและโค้กครับอืม
โวนิลาอร่อยอ่ะ
หอมมากเลยค่ะ อืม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 ว้าว อืม
นี่ของท้า
ครีมนุ่มมากเลยครับ ครีมนุ่มอร่อย หอมช็อกโกแลตครับ อืม อร่อย อืม นี่นะครับชอรี่เอาเดี๋ยวกินให้ดูเลยฮะ อืมอืมอืมอร่อยมากเลยครับชอรี่ และมาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้วนะครับ คือเวลาที่ ตัวไอติมวานิลาละลายนะครับ ก็จะเข้ากับโค้กได้ดีเลยครับ มันก็จะกลายเป็นโค้กรสวานิลาครับ คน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  อืมอร่อยมากครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากซ่าเข้ากันอร่อยมากเลยครับ มาต่อกันถึงเมนูสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ นั่นก็คือสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลย สดชื่นมากเลยครับ สตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตเข้ากันมากจริงๆเลยครับ อร่อยมากเลย หอมมากครับ สดชื่นมากเลย happy มากเลยครับ สดชื่น อืม อืม อ่า อร่อยมากเลยนะครับ